เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
นายกรัฐมนตรีพร้อมภริยาลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยาได้นำรองนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ด้านตะวันออกศาลาว่าการพระราชวังในพระบรมมหาราชวังขณะที่บรรยากาศทั่วไทยก็ได้มีการจัดกิจกรรมถวายพระพรสมเด็จพระราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยโดยที่จังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนในจังหวัดขอนแก่นร่วมประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลและร่วมลงนามถวายพระพรต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เทิดพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลตลอดทั้งวันส่วนที่จังหวัดนราธิวาสพันเอกเอกพลเลขนอกผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ก็ได้เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรโดยประสบกนิกรไทยต่างก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์นั้นทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อปวงชนชาวไทยขณะที่จังหวัดพังงาที่ชายหาดสาธารณะบ้านปากจกหมู่ที่สี่ ตำบลเกาะพระทอง อำเภอคุระบุรี สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หกก็ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าชายหาดและเก็บขยะที่ตกค้างในระบบนิเวศชายหาดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่าฟื้นฟูพื้นที่เพิ่มพื้นที่ป่าโดยการปลูกต้นจิกทะเลเนื้อที่ห้าไร่จำนวนแปดสิบต้นไปต่อกันที่ชุมสายติงการทำงานของปปช.กรณีชี้แจงผลการพิจารณาชี้มูลความผิดของพลเอกประวิตรให้เหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นนายชุมสายศรียาภัยรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตามที่คณะกรรมการปปช.ได้มีหนังสือแจ้งผลการพิจารณาหนังสือที่มีผู้ขอให้พิจารณาชี้มูลความผิดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฐานไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินในมูลค่านาฬิกาหรูที่ยืมเพื่อนมาโดยให้เหตุผลว่าเป็นการยืมใช้คงรูปและคืนเจ้าของไปแล้วจึงไม่มีหน้าที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนั้น ตนเห็นว่ามติของปปช.เป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นน่าจะขัดต่อตรรกะและหลักวิชาการกฎหมายโดยสิ้นเชิงตนจึงอยากถามปปช.ว่ามีเหตุผลที่ดีกว่านี้หรือไม่มีพยานหลักฐานในรายละเอียดของนาฬิกาพฤติการของการยืมและการคืนนาฬิกาหรือไม่และการให้ยืมต้องถือว่าพลเอกประวิตรนั้นได้ประโยชน์ในลักษณะที่อาจคำนวณเป็นเงินได้ตามกฎหมายหากปปช.ตีความตามบรรทัดฐานนี้คดีของปปช.จะถูกนำไปใช้อ้างอิงในกรณีต่อๆไปจึงไม่แน่ใจว่าตรรกะนี้นั้นใช้เฉพาะคดีนี้หรือไม่เพราะสังคมนั้นก็ทราบว่าประธานปปช.เป็นบุคคลใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรซึ่งนายชุมสายเองกล่าวเพิ่มเติมว่าตนเนี่ยสงสัยข้อเท็จจริงที่ปปช.รับฟังว่านาฬิกาที่ยืมเพื่อนมาน่าจะเป็นการหาทางออกเพื่อช่วยผู้ถูกกล่าวหาให้พ้นผิดซึ่งต้องไม่ลืมว่าปปช.ทำผิดก็ติดคุกได้เช่นเดียวกันซึ่งที่ผ่านมาปปช.เองก็มีประเด็นข้อครหาที่สังคมคลางแคลงใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งทุกวันนี้สังคมยังไม่หมดข้อสงสัยซึ่งหากปปช.ยังคงทำหน้าที่โดยมีมาตรฐานแบบนี้ก็ไม่สมควรที่จะต้องมีปปช.และยุบปปช.ทิ้งเสียเพราะตอนนี้ก็มีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปท.และศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งได้ดีอยู่แล้วจบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.